Come on.
I feel like a millionaire. I feel like a millionaire. Whenever she comes around, whenever I hear that sound.
Smell like money when she walk by. I don't eat no.
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Millionaire College วันนี้ก็อยากทำคลิปสั้นๆนะ เพราะว่ามีคนถามมาซึ่งจริงๆอาจจะผมก็บอกจริงอันนี้มันเป็นอะไรที่หาอ่านได้ทั่วไปนะ แล้วก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าก็บางคนก็อาจจะอ่านไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยผมก็เลยอยากทำ สรุปให้สั้นๆนิดนึงก็แล้วกัน <coughs> ผมบอกว่า ตกลงแล้วเนี่ย การที่เราได้ปันผลจากหุ้นเนี่ย มันเสีย ภาษีหรือมันได้ภาษีคืนใช่ไหม ก็ตอบได้ง่ายๆเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่กับรายได้เงินเดือนเรารายได้ประจำเรานะรายได้ทางอื่นเรา ที่ยื่นภาษีอ่ะไม่ว่ารายได้คุณจะคืออะไรจะเป็นฟรีแลนซ์จะเป็นที่ปรึกษาจะเป็นพนักงานประจำจะเป็น อาชีพเฉพาะทางอะไรก็ตามเนี่ย ขึ้นอยู่กับรายได้พวกนั้นนะครับว่าเยอะแค่เยอะน้อยแค่ไหน <coughs> ทีนี้แก่นของมันคือจริงๆถ้าดูอย่างเงี้ยคุณจะเข้าใจง่ายมากบางคนเขาเขียนแบบค่อนข้างวิชาการไงคนก็เลยอาจจะอ่านไม่เข้าใจนะนี่ผมเอาแบบโคตรง่ายอ่ะก็คือเอาง่ายเนี่ยคุณบริษัทหนึ่งสมมติคุณไปถือหุ้นบริษัทหนึ่งเนี่ยบริษัทนี้เสียภาษีอยู่แล้ว 20% ถูกป่ะ20% พอเขาจะหักนะพอเขาจะจ่ายปันผลให้คุณนะเขาต้องหักหน้าที่จ่ายอีก 10% ถูกป่ะก็แปลว่าถ้าบริษัทเนี้ย สมมุตินะว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้คนเดียวเลยบริษัทจิ๋วๆเนี้ย เขากำไรมา100บาทนะครับจ่ายภาษีไปจ่ายภาษีนิติบุคคลไป20บาทนะครับ พอจะเอา80บาทเนี้ยจ่ายปันผลให้คุณนะ จะต้องหักหน้าที่จ่ายเพื่อนำส่งรัฐบาลนำส่งกรมสรรพากรเนี่ยอีก 10% แต่ 10% ของ80ถูกไหม เพราะนั้นก็ต้องหักอีก8บาทนะครับเพราะนั้นกระแสเงินสดที่จะถึงมือคุณจริงๆเนี่ย จะเป็น72บาทถูกป่ะ72บาทเพราะนั้นถ้าคุณดูตามสมการเนี่ยคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เปรียบเหมือนนะเปรียบเหมือนว่าคุณน่ะ ถูกหักภาษีไปแล้ว28บาทมาเลขสำคัญคือเลข28ถูกไหมก็คือบริษัทกำไร100เสียภาษีนิติบุคคล20หักค่าใช้จ่ายอีก8บาทนะเป็นเหลือ72เพราะนั้นก็เหมือนกับว่า ไอ้รายได้100เนี่ยที่จริงๆมันยิงตรงมาถึงคุณเนี่ย ถูกเก็บภาษีไปแล้ว28คำถามต่อมาคือว่า เราเสียภาษีอยู่ฐานเท่าไหร่ถูกป่ะ ก็ตามตะกร้าภาษีนะ ถ้า พูดง่ายๆดูว่าถ้ารวมหุ้นไปแล้ว เราไม่ทะลุ28อย่างเงี้ยก็ควร เอาเงินปันผลมายื่นถูกป่ะ โอเคอีกนิดนึงแล้วกันกลับมาตรงนี้นิดนึงก็คือว่าถ้า คุณเสีย ภาษีไปแล้ว28บาท แล้วเอาเข้าจริงๆสมมติอันนี้แบบเวอร์ๆกันนะสมมติจริงๆคุณไม่เข้าเกณฑ์เสียภาษีเลย คือคุณไม่เกิน 150,000หรือ 200,000 เนี่ย 150,000ได้รับการยกเว้นใช่ป่ะคุณบอกไม่เกิน 150,000สมมติคุณบอกจริงๆรายได้สุทธิคุณต่อปีไม่เกิน 150,000แล้วคุณได้ปันผลมาอีก172บาท ซึ่งจริงๆถูกหักไปแล้ว28จริงๆเนี่ยคุณจะได้100ใช่ไหมกรณีเนี้ยถ้าคุณไปยื่นนะแล้วคุณอยู่ในเกณฑ์ไม่เสียภาษีคุณจะได้ภาษีคืน28บาทเลย ถูกป่ะ เพราะสมมติจริงๆคุณไม่เข้าเกณฑ์เสีย แต่เนี้ยบริษัท จ่ายนิติบุคคลไปแล้ว20เป็นเครดิตภาษีอยู่20ถูกป่ะเครดิตภาษีนิติบุคคล20บาทเป็นหักหน้าที่จ่าย อีก8บาทไอ้20บาทกับ8บาทเนี้ยคุณมีสิทธิ์ขอคืนถูกป่ะถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์คือคุณไม่อยู่ในเกณฑ์เสียภาษีเนี่ย ก็แปลว่าคุณได้คืนเลย28ถูกไหมแต่ต่อมาถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่ในเกณฑ์เสีย 10% ก็แปลว่าคุณจะได้คืน18บาทเขาหักไป28คุณก็ไป declare บอกจริงๆฉันเสีย10บาทเองแต่อันเนี้ยมันตามขั้นตอนของการปันผลจาก listed เนี่ยคือหักไปแล้ว28แต่ฉันต้องเสีย10ฉันก็จะได้คืน18ถ้าคุณเสีย20ก็ได้คืนแค่8ถูกป่ะ25คุณได้คืนแค่3แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะเริ่มหยุดไม่ยื่นไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องภาษีนะนี่เป็นสิ่งที่สรรพากรอนุญาตเป็นกฎหมายชัดเจนนะก็คือเมื่อไหร่ที่คุณจะเลือกไม่ยื่น ไม่ดีแคร์ปันผลรวมไปในรายได้ก็คือเมื่อคุณถ้ายื่นแล้วคุณต้องมาเสีย30ถูกป่ะก็คือรัฐบาลให้คุณเลือกได้ว่าถ้าคุณ เสียภาษีเกิน28เนี่ยตอนนี้ถูกหักไปแล้ว28นิติบุคคล20หักในจ่ายอีก8ถูกป่ะคุณถูกหักไปแล้ว28เนี่ย ถ้าคำนวณแล้วคุณเสียเกินกว่านี้คุณเลือกไม่นำมารวมได้ ถูกว่าไม่นำมารวมเลยก็คือว่าอ่ะฉันถูกหัก20กับ8ไปละ28ไปละ ฉันคำนวณแล้วถ้ายื่นกลายเป็นจ่ายภาษีเพิ่มงั้นฉันถือว่ายอมให้หัก28แล้วจบกัน เลือกทางนี้ได้นะเพราะนั้นก็คือสรุปแล้วก็คือว่าถ้าโดยส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่ได้รายได้ เยอะมากคือไม่เกิน25เนี่ย การเอาเงินปันผลไปรวม แล้วไม่เกินนะ คือพูดง่ายๆไปรวมแล้วไม่เกิน2ล้านหลังหักลดหย่อนทุกอย่างแล้วถูกป่ะแต่ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าคุณได้อยู่1.9 ล้านไม่เกินแต่ได้ปันผลมาล้านหนึ่งอย่างนี้มันก็ไอ้ส่วนที่เกิน1.9 ล้านใช่ไหมบวกอีก1 ล้านไอ้ส่วนที่เกิน2 ล้านมาเนี่ยมันก็มาโดนตรงนี้หมดก็ไม่คุ้มใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นหลักง่ายๆเลยคือจำไว้ว่า28เลข28นี่คือ magic number ในเรื่องนี้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะ แต่ทั้งนี้นั้นก็บอกก่อนนี่อันนี้คือผมพูดถึงเคสทั่วไป แต่อย่าลืมว่าคุณต้องดูในใบ ปันผลเช็คปันผลของคุณว่าบางครั้งบางบริษัทเขาได้รับการยกเว้นภาษีนิติบุคคลใช่ไหมครับเช่นเขาได้ BOI นะครับ Board of Investment ก็คือได้รับการยกเว้นภาษีใน รัฐบาลอยากให้เขาลงทุนใน Special Project หรือในโปรเจกต์ธุรกิจบางอย่างที่เขาต้องการจะส่งเสริมเนี่ยเขาก็จะบอกว่ายกเว้นภาษีให้ เพราะนั้นคุณในฐานะนักลงทุนน่ะเจ้าของน่ะ ก็เหมือนกับว่าคุณยังไม่ถูกหัก28เนี่ยถูกป่ะ เช่นว่า เขาบอกว่า100ไม่เสียนิติเลยนะครับ สมมุตินะ100แล้วจ่ายออกมา100เลยไม่ใช่80นะครับ100ก็จะถูกหักภาษีในที่จ่าย 10% เงินก็ถึงคุณ90ไอ้90ของคุณอันเนี้ยคือถูกหักไปแค่10เองนะ ไม่ได้ถูกหักไป28ถูกป่ะเพราะว่าไม่ได้ถูกหัก นิติบุคคลหักแต่หน้าที่จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูทุกใบให้ชัดเจนแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยเลย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ หัก 20% แน่นอนนะครับจะมีแค่บางใบน้อยใบนะครับเช่นพวก อาจจะอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับมีเพื่อนที่ถามเรื่องนี้เข้ามาก็เลยถือว่าตอบแบบง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
Come on.
I feel like a millionaire. I feel like a millionaire. Whenever she comes around, whenever I hear that sound.
Smell like money when she walk by. I don't eat no smoke.